ชื่นชอบผลงานพี่เมฆถึงดูไอ้คุณเราถึงสามรอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือหนูเคยดูตั้งแต่ตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พอ รู้ว่าจะได้มาถ่ายทำงานพี่เมฆก็เลยไปดูอีกเพิ่มมาสามรอบ เป็นประมาณสอง ไม่ได้งงหนูแค่ลืม เพราะว่าชอบด้วยค่ะ ชอบด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ study ด้วย
ตอน
มีมีโอกาสบอกพี่เขาแล้วพี่เขาว่าไงบ้างพอเราบอก
ก็ตอนแรกแซวว่าทำไมดูสามรอบไม่เข้าใจเหรอลูก เดี๋ยวเข้าใจค่ะแต่พอดีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากก็อยากรู้ด้วยว่าแบบพี่แบร์เล่นเป็นยังไงบ้าง
ตอนเขาติดต่อไปยังไงคะไอทีได้ติดต่อ
กรี๊ดสิคะ ก็กรี๊ดค่ะคือความจริงคุยมาหนูเคยบอกว่าก็คุยมาสักพักแล้วค่ะแล้วหนูก็ภาภาวนาอธิษฐานว่าขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่าย ใช่เพราะว่าตอนแรกด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บินไปบินมามันก็ค่อนข้างยากใช่นี้ก็
พอพอเป็นเรื่องแรกอะค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ค่ะ ใช่
มันยังไงบ้างมันความตื่นเต้นความกดดันความเครียดมันมียังไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลย เพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกเลยแบบว่า ตื่นเต้น
มันกดดันไหมเรื่องแรก
ก็ยอมรับว่ากดดันค่ะ แต่ว่าทางเอ่อทีมพี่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 ทีมงานเราก็คุยกับพี่เมย์แล้วก็พี่เมย์ก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิล ชิลชิลที่สุดเพราะว่ายิ่งยิ่งกดดันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบเออก็ตั้งใจทำเวิร์กช็อปแล้วเดี๋ยวตอนถึงกองถ่ายจริงๆเนี่ยก็ทำตัวสบาย
กับ first impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
ๆก็วันนี้ค่ะเพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้
วันนี้เลยใช่ไหม
วันนี้เจอครั้งแรกจริงๆค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
เขิน
เออ
อะไรแล้ว
แกหล่อเนาะ
หล่อหล่อไหมหล่อไหม
เรามากค่ะก็
เออ
อ๋อ
ยังไม่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็ติดตาม
ใช่ก็ติดตามติดตามผลงานพี่เดชก็เห็นมานานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกไม่คิดไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มา
เออ
เล่นกับพี่ณเดชน์
แต่มินนี่
คือณเดชน์ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านเราอะเนาะ
อยู่สู้อยู่แล้ว
เออพอเราเล่นเรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอณเดชน์เลย
ประกบพี่ณเดชน์เลย
จริง
มันต้องจึ้ง
เออ แต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่ากิตติศัพท์พระเอกเราอะ
เขาเป็นจอม
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร เราจะต้องเจออะไร
ก็แอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่พี่พี่ณเดชน์อะไรขี้แกล้ง
เออ เออ
เราก็พร้อมแกล้งกลับ
เออ
เตรียมรับเลย
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่แหละนะลูก สายลม จริง
อ้าวเราต้องผายกลับแล้วเลย
เป็นไงเรา
ค่ะเราเราก็เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
เออ แสดงว่าพร้อมรับพร้อมรับมือ
แต่
ก็
เออ
แต่ในเรื่อง
ตื่นเต้นคิดว่าน่าจะสนุกค่ะกองน่าจะสนุกมาก
เออ
แต่ในเรื่องนี้เราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้งห้าสิบครั้งเออเรา
ใช
ใช
เตรียมตัวยัง่ไงอ่ะ
่
ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
เออ ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
ก็แบบเราก็มาทำตอนนี้เลยค่ะ
เออ
ก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่เขายังไง
ก็ต้องทำการบ้านยังไงบ้างการจีบผู้ชายช่วงนี้
ก็ตอนนี้เออเดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะ ก็เดี๋ยวก็ต้อง ลองดู
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิ
ไม่เคย จะไปจีบใครคะ
เออ
เอ้าเราไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชาย
ไม่เคยเลยค่ะแต่เราก็เราก็ต้องพยายามเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไรเพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเรา
อ่ะแล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบหยอดอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยทัน
โอ้
เวลาเวลาเขามาจีบเราก็ไม่ทันเหรอ
เราไม่ค่อยรู้อ๋ออะไรเหรอ
เออ
ไม่จีบเหรอ
เออ
ค่ะ จริงเหรอคะ ก็หนูก็ไม่รู้หนูเป็นคนตลกแต่เห็นพี่เมธสัมภาษณ์ครั้งแรกค่ะที่ที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีพี่เมธสัมภาษณ์แล้วพูดถึงหนูบอกว่า พี่ว่ามินนี่เป็นคนตลก แล้วก็อ๋อสงสัยเราเป็นคนตลกหรือเปล่า
เออ
อ๋อสวยเหรอ
<laughs>
ลอยแล้วเนี่ยลอยค่ะ อ่ะเริ่มเริ่มแล้วค่ะ ก็ส่องกระจกแล้วก็ เราจะยังไงดี
เป็นแนวไหนแนวไหนไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งต้องหรือไปแบบสายยังไง
ต้องมีหลาย ๆ แนวค่ะหนูเตรียมไว้หลายแบบเพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก จีบพี่เขาห้าสิบที
ตั้ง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 
เอาใส่
ส่งสายตาเหรอ
ชวนชวนเขาไปกินข้าวชวน
มินนี่อะไรนะ
ชวนเขาไปกินข้าว
เออ
ไปกินข้าวกันไหม
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลย
ต้องเสร็จ
ตั้งเสียงสอง
เราต้องรอรอรอดู
อ๋อ
แต่ลูซี่ลูซี่อาจจะแบบว่า character อาจจะไม่ได้เหมือนมินนี่ขนาดนั้นค่ะก็ต้องรอดูว่าลูซี่จะเป็น
แล้วจีบแบบสายฮา
เราเราเราก็มีทั้งสายฮาๆแต่หลังๆเราก็ต้องให้เขารู้ว่าเราจริงจัง
อ๋อเออเลย
เราก็เป็นคนจริงจัง
เราเราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่ามันมันยากสำหรับมินนี่อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับมินนี่เหรอคะ คือพอดีได้เวิร์กช็อปคนเดียวก่อนกับเอ่อครูบิวใช่ไหมคะ ก็หลายรอบแล้วครูบิวก็จะบอกว่า อย่าติดอ้อแอะ
อ๋อ
ไอ้อ้อแอะแปลว่าอะไรก็คือเหมือนบางทีหนูจะชอบติดพูดเร็วๆพูด อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัด ค่ะ ก็ต้องก็ต้องฝึก ฝึกเรื่องนี้ ต้องให้ดูโตขึ้นนิดนึงค่ะ เราก็ไม่ได้เด็กแล้วเราจะทำตัวอ้อแอะไม่ได้
มินนี่
แต่ แต่ว่าตัวจริงก็ยังอ้อแอะอยู่แต่ว่าตอนตอน
อ่ะ
ถ้าจะทำ action เราต้องไม่อ้อแอะ
อ่า
โอ้ยโอ้
เออ จริงหรือเปล่า
ทุกคนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าหนูแบบ จะจะร่วมงานกับพี่ณเดชน์ทุกคนดูตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าปกติว่าว้ายหนังเรื่องแรก
เออ
เลยเหรอ
เออ
ใช่เลย
เออ
ไม่แต่ก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
เออ
แล้วเราก็อยากทำให้มันออกมาดี แต่ยังไม่อยากโมเยอะเดี๋ยวแบบเราไม่ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าคิดว่าจะออกมา ปังแน่นอน
คือกว่าที่เราจะตัดสินใจเล่นเรื่องแรกก่อนหน้านี้มันมีคนติดต่อเราไปบ้างไหม
อ๋อมีนะคะ
แต่ว่า
มีก็มีเรื่อยๆค่ะแต่ว่าด้วยคิวไม่ได้บ้าง ตารางงานไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้าง destiny มากที่แบบ
ตัว
ลงตัว
กับสามเดือนที่จะต้องแบบ
มาอยู่เมืองไทยที่ต้องบินไปบินกลับด้วยในบางช่วงเตรียมตัวยังไง
ไทย เออ
ผู้จัดการหนู
เคลียร์ยัง
บอกค่ะเตรียมกระเป๋ายาแล้ว ห้ามป่วยบอกเลยว่าห้ามป่วยเพราะว่าเวลาบางทีหนูบินเยอะๆก็ค่อนข้างไม่สบายง่ายนิดนึงค่ะก็จะต้องดูแลตัวเอง
เออ
แล้วกังวลยังไงบ้างว่าเวลามันกระชั้นชิดไปทุกอย่าง
กังวลก็กังวลนะคะรู้สึกว่าเออพอเวลากระชั้นชิดเราอาจจะ ก็ไม่อยาก พูดตามตรงไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นตัวถ่วงก็ไงใช่หนูก็คิดว่า ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะเวลาไปจะได้สบายใจ
เราแผนงานกับเพื่อน เราแผนงานกับเพื่อนๆในวงว่ายังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวความจริง อาทิตย์นี้หนูอยู่ที่เมืองไทยประมาณห้าวันใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่น ใช่มีใครมาดูไหมคะ
โอ้
มาดูได้ค่ะก็เดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นพอทัวร์เสร็จเราก็จะกลับมาถ่ายเปิดกองเลย ไม่ได้พักเลยค่ะพักบนเครื่องบิน
โอ้โห
แต่เราสู้เพื่อเรื่องนี้เราสู้ค่ะแต่ว่างานวงก็ไม่ห้ามก็ห้ามทิ้งไม่ทิ้งเราต้องเราเราอยากเป็น
ก็ไม่ทิ้ง
superwoman เราต้องทำให้ได้
โอ้ย
ยังยังจะต้องมีซิงเกิลใหม่อะไรออกมามี plan ไว้เลยใช่ไหม
อ๋อ plan ค่ะก็เดี๋ยวเอ่ออัลบั้มญี่ปุ่นจะออกเร็วๆนี้ค่ะก็ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ไปโปรโมทงานวงที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
ก็คืออยู่ในช่วงไทำลายกับหนังเลย
ใช่
ติดตามเนาะ
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะคะเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะก็ยังไงก็ขอฝาก ภาพยนตร์เรื่อง fifty First Date นะคะฉบับเดทใหม่สามารถดูได้ ปีหน้านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามชมรับรองว่าสนุกสดใหม่ฮาโรแมนติกมีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
เออ มินมินนี่จะจีบให้ดู
เดี๋ยวนี้จะจีบให้ดูเอง
เออ
เดี๋ยวนี้จะจีบ แทนทุกคนค่ะ
เออเก่งมาก โอเคครับ
ขอบคุณค่ะลูก